สวัสดีครับป้าบังออนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะป้าบังออน
ค่ะ
สวัสดีครับป้าบังออนสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ตาม
จ้า
ครับ
ต่อป้าบังออนครับ FC ฝันดีเนาะครับเนาะ
จ้า
เว้าสู่ FC ฟังหน่อยครับคุณป้าฝันแนวใดครับ
ก็ฝันเห็น อั่น ผีย่านั่นล่ะ
อุ้ยผีย่ามาบ่ครับ
แม่น เพิ่นมาเพราะว่ามันถูกมื้อวันพระว่างหั้นนะ
โอ้ฝันคืนวันพระเลย
จ้า
อืม
วันออกพรรษานั่นล่ะ
มื้อออกพรรษาพอดีเลย
จ้า
ครับ FC
บัดนี้ฝันเห็นผีย่าเพิ่นมา เพิ่นก็มาหานี่ล่ะ เพิ่นก็บอกเป็นเลขอยู่เดะ เพิ่นว่า อั่น 944 เพิ่นว่า
944
บัดนี้หมู่มานำกันนั่น เพิ่นผัดว่าแม่นอยู่บ่เพิ่นว่า บ่แม่น704บ่เพิ่นผัดว่าจั่งซี้
704หมู่มานำกันผีหมู่มานำกันน่ะนะ
หมู่ แม่น ผีหมู่ผู้มานำกันน่ะ เพิ่นสิมาบอกสองขุม
อืม ครับ
ผู้หนึ่ง โอ้ ผู้ย่านั่นว่า944
944
เออ บัดผู้รุนมาผัดว่า อั่น มันแม่นอยู่บ่ เพิ่นก็เถียงกันนั่นล่ะ
โอ้ครับครับครับ
เพิ่นเถียงกันบอกนั่นนะสองคนน่ะ
โอ้เถียงกันบอกเลขเลย
หมู่เพิ่นมานำกันน่ะ เพิ่นเถียงกัน
ครับ
ผู้หนึ่งว่า944ผู้หนึ่งมันแม่นอยู่บ่ บ่แม่น อั่น 704บ่เพิ่นว่า
อืม
มันเป็นคือความฝันของวันพระนะ
คืนวันพระ
แม่น
ครับ
นี่นะ เพิ่นก็มาหา เพิ่นสิมาบอกเลขแบบนี้ล่ะ
ครับ
เพิ่นก็บ่ได้เอาหยังมาให้หลายดอก เพิ่นก็บอกแต่เลขซื่อซื่อ
เพิ่นเถียงกันบอก
เพิ่นเถียงกันบอก
อืม
ผีย่านั่น
ค่ะ
นี่เพิ่นกำลังเริ่มมาอีกแล้ว เพราะว่ามันออกพรรษานะ ก็ไปออกพรรษาอยู่หม้องใหญ่เพิ่นนำ
ครับ
ค่ะ
เก็บดอกไม้ไปพู้น เพิ่นก็เลย ก็ไปพู้นเพิ่นก็ว่าให้มีโชคมีลาภเด้อเพิ่นว่านะ <laughs> ผู้อาจารย์เพิ่นนะ
ค่ะ
เพิ่นก็บอกมา
ครับ
ค่ะ
ก็มา
อืม
อั่น อยู่เรือนก็เลยมาฝันบัดทีนี้
อืม
เพิ่นก็ให้มาเป็นตัวเลขแบบนี้ล่ะจ้ะ
ค่ะ
ก็ลองเบิ่ง <laughs> จ้า
ลองเบิ่งเนาะ บัดทีนี้คลิปแรกผีเด็กน้อยมาหาอีกบ่ครับมาบอกเลขน่ะครับ
ตัวนั้น แต่ว่าก็ฝันเห็นแต่เด็กน้อยอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้มาบอกเลข
อืม
ค่ะ
ก็มาฝันคืนรุ่นมาอีกก็มาฝันเห็นเด็กน้อยอยู่ แต่ว่า
ค่ะ
ก็คือสิเลขนี่ก็สิเข้าอยู่ภายในตัวนี้ล่ะ มวลนี้ล่ะ
ค่ะ
ผีเด็กน้อยเพิ่นมาบอกตัวใดก่อครับ
667จ้ะ
667ผีเด็กน้อยมาบอก
ค่ะ
ครับนี่มาตามคลิป2944หรือว่า704
จ้า
ครับ
ตัวนี้ผีเพิ่นเถียงกันบอก
ผีเถียงกันบอกเลข
ค่ะ
จ้า
ครับ
เพิ่นมาผีย่ากับผีกับหมู่เพิ่นนั่นล่ะผีหมู่เพิ่น
ครับ
ค่ะ
อือๆๆๆๆ
<laughs> เพิ่นมาสองคน
ผีย่ากับผีหมู่
จ้า เพิ่นมานำกันจ้ะ ก็ลองเบิ่งค่ะ
ลองเบิ่งเนาะครับ
ค่ะ
จ้า
ฝันจั่งใดอีกครับบาดนี้
โอ๊ย มันฝันอยู่ แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นออกประเภทว่าแปลเดะ
เอาแปลลองเบิ่งครับ
ก็จักสิแปลแม่นบ่แม่นเดะตัวนี้
เออๆเอาลองเบิ่งครับ
ค่ะ
อั่น คืนรุ่นมานี่ล่ะ ก่อนคืนรุ่นออกพรรษามาแล้วเนาะ
ค่ะ
ก็มาฝันเห็นคือจั่งเป็นงูนี่ล่ะ
โอ้งู
คันว่างูก็คือจั่งเป็นพญานาค แต่ว่าตัวบ่ใหญ่
อืม
ค่ะ
โตเพิ่นเลื้อยมาในขี้ดินนี่ล่ะ ข้อยก็แนมเห็น แนมเห็นเพิ่นก็ยกหัวเพิ่นขึ้นให้เบิ่ง เพิ่นส่ายให้เบิ่งหั้นนะ
โอ้ส่ายหัวเลย
ส่าย
ครับ
เพิ่นส่ายหัวให้เบิ่ง
หัว
โอ๊ย เจ้าของก็ย้าน พอย้าน
ค่ะ
ก็เลยว่า โอ๊ยอย่ามาเฮ็ดใส่จั่งซี้ล่ะ
ตัวน้อย
คันว่าน้อยก็บ่แม่น
ส่ายหัว
ๆตัวบ่ใหญ่
แต่ว่าหมู่นำกันเห็นนำกันนั่นว่า
ครับ
เพิ่นว่างูเห่าเพิ่นว่า <chuckles>
โอ้ครับ
ข้อย
อืม
อืม
ก็ว่ามันบ่แม่น บ่แม่นงูเห่า หมู่ก็บอกว่างูเห่าเพิ่นว่า
อืม
แผ่แม่เบี้ยอยู่บ่ครับ
เออ เพิ่นขึ้นเพิ่นเฮ็ดหัวเพิ่นส่ายใส่จั่งซี้ล่ะ แต่เพิ่นก็บ่ได้กัด
อืม
เพิ่นบ่ได้รัดบ่ได้หยังดอก แต่เพิ่นเฮ็ดส่ายให้เบิ่ง เพิ่นเฮ็ด
ส่ายหัวซื่อๆ
ส่ายหัวให้เบิ่งซื่อซื่อนะ
อืม
ถ้าแปลก็สิแปลเป็น
เป็น
คันงูเห่า คันเห่ามันก็สิเป็นห้าติข้อยว่า <chuckles>
ครับ
งูมันก็นามอิหยังงู
งูนี่มันก็เกี่ยวแก่กับพญานาคไปซั้นแห
พญานาคครับ
เออ
ล้วครับ
พญานาค
อืม
นั่นล่ะ
ปลอมตัวมาแปลงกายเป็นงู
เพิ่นก็สิเออมัน
เออ
ก็ได้
ก็สิ
อืม
เพิ่นก็สิเป็นมาในรูปแบบนั้นล่ะ
แม่นๆๆ
เพราะว่าเพิ่นเลื้อยมาตัวสั้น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 มา
ครับ
บัดทีนี้หัวเพิ่นก็สิส่ายใส่เราส่ายใส่เรา ให้เราเบิ่งเพิ่นนั่นนะ
ครับ
โอ
แต่ห้มู่ผั้นว่าจั่งหนึ่ง เจ้าของก็ว่าจั่งหนึ่ง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็สิเป็นพญานาคคือว่านั่นล่ะ
โอ้ครับๆ
ค่ะ
สีออกเขียวเดะ
ๆอู้สีเขียวเลย
สีเขียวโอ
อืม
สีนั่นเป็นเขียว้เขียวแต่ว่า
สีเขียว
อั่นดวงตานั่นใสกลม
อืม
ว้ายพญานาคคักๆ
อืม
นั่นล่ะเขียวกลมไปใน
แล้วซั่น ครับ
โอ
เนื้อเดียวนั่น้นะ
ยครับ
อื
แบบนั้นล่ะ
ม เออ ๆ
แต่ว่าอาจสิมีโชคลาภอยู่
ๆแต่หั้น ครับ
เพราะว่ามาฝันคืนรุนเดะตัวนี้
อืม
ๆบ้านเลขที่เท่าไรล่ะครับบ้านเลขที่ป้าบังออน
102จ้ะ
102เด้อครับบ้านเลขที่
อืม
จ้ะ
ครับ
เพิ่นอาจสิมาให้โชคก็ได้เนาะ
จ้ะ
ว่าเลข 3 เพราะว่าเราฝันเลขแล้วเราจั่งมาฝันเห็น
คันถ้าแปลก็นี่งูนี่งูนี่ก็เป็นตัวห้าเนาะเลขห้าบ่ครับ
<chuckles> คันว่างูพญานาคสิเป็นตัวห้าข้อยก็บ่รู้ข้อย
แต่พญานาคก็เป็นเก้าแล้วเป็นเก้าเป็นเก้า
พญานาคก็เป็นเก้าแหล้วพญานาค
อ้าวให้ FC แปลเอาครับ
เก้า
จ้า ให้เพิ่
แต่
ค่ะ
นแปลเอา
ครับแต่ที่สำคัญก็คือผีย่ามากับผีหมู่เถียงกันบอกเลข
จ้า
กับเด็กน้อยบอกเลขแล้วครับ
จ้า
เด็กน้อยบอกเลข6 7เอ๊ย667 ครับ
667
จ้า
667แล้วก็อันผีย่าบอก944ผีหมู่มาบอก704ก็ให้ตัดเลนเนาะครับ
จ้า
ประจำงวดวันที่16ตุลาคมพศ2568กับป้าบังออนครับ
ก็หลายคุ้มแหน่
ครับ อืมหลายคุ้มแหน่จักหน่อยเนาะ
ค่ะ
<chuckles>
โอ
บ่หลายดอกครับส่ำนี้สามขุมเนาะแต่ว่าก็ไปหมุนถ้าตัดเล่นก็หลายคือว่าอยู่
้ อืม อ้าวบ่เป็นหยังครับ FC เลข3หางครับใส่ตรงๆเลยขอบคุณครับป้าบังออน
ครับ
จ้า
ขอบคุณครับป้าบัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ออน
ขอบคุณค่ะ
รวยๆครับรวยๆครับ FC นี่ครับ667หรือว่า944แล้วก็704ครับ FC มื้อนี้ครับบ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนฮักคนหลงเว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ